ตอนที่สิบขออนุญาตครับ ว้าว อุ้ย ยีเงยเงยว้าวที่นี่มีหุ่นยนต์แม่บ้านด้วยเจ๋งแฮะ <laughs> มาเล่นไล่จับกันพี่หุ่นยนต์แม่บ้านอย่าหนีนะ
เป็นไงล่ะอาปังปอง
มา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 
บ้างเล่งมังไฮเตอร์ที่สุดในหมู่บ้างเลี้ยว
มานี่มานี่เลย
ไฮเทคต่างหากเล่า
ว่าแต่บ้านเล่งหงไม่ต้องประหยัดไฟแล้วเหรอเมื่อคืนแม่กุ้งยังให้ปอนปิดแอร์นอนอยู่เลยอะแล้วว่าเล่งมีอาวุธลับนะสิหรือหรือว่า
ใช่เลี้ยว
เล่งหงแอบฝึกวิทยายุทธมางั้นเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
โซล่าเซลล์ต่างหากว้ายอุ้ยเล็กจิ๋ว
มันถึงเรียกว่าอาวุธลับยังไงเล่าจะเล่นคอมทั้งวันทั้งคืนยังได
แล้วขอเล่นด้วยคนได้มาแล้วทำไมจะไม่ไล่เย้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 
้ เย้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 
จะเล่นเกมอีกแล้วเหรอเมื่อวานก็เล่นทั้งวันทั้งคืนเลี้ยวรู้ไหมมันเปลืองไฟ
เราติดโซล่าเซลล์แล้วไม่ใช่เหรอหมาม่า
นั่งมังโซลาเซลล์ของไฟหน้าบ้างตั้งหากแต่ใช้เยอะแบบนี้ถึงติดไปก็ไม่ช่วยอะไรหรอก บ้านเล่งหงมีที่ตั้งเยอะก็ติดให้เต็มบ้านเลยดิความคิดจะมาอะปังปอง
เงอะ โหลโหลนี่เจ้าหน้าที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์ใช่ไหม
โอ้ยแสงอะไรเนี่ยฮะมันจ้าซะเหลือเกินเข้าไปดูดีกว่า ว้าว อาปังปองบ้างเล่งติดโซลาร์เซลล์เพิ่มเลี้ยวทีนี้พวกเราจะได้เล่นเกมด้วยกันสักเย่เย่เย่ปอนจะได้เล่นเกมแล้ว
เออเออ
เราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดที่คุณลูกค้าสั่งมาให้เรียบร้อยแล้วครับมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับคุณลูกค้า
เอ๊ะเพิ่มเติมตรงนั้นอีกดีไหมอะ
ความคิดดีนี่อปังปอนติดเพิ่มติด
โอ้
ตรงนู้นยังว่าง
เพิ่ม
เอ้
ครับใช่ใช่คงแผงโซลาร์เซลล์มาติดตรงนั้นด้วย
ย เอ้ย
ติดตรงนี้ติดตรงนี้
ติดตรงนี้ด้วยติดตรงนี้ตรงนู้นยังว่างครับ
ตรงนี้
คือว่าก่อนติดตั้งคุณลูกค้ามีใบหรือยังนะครับ
หรือจะเป็นใบนี่
เอ้ยมุกนี้ขำไม่ใช่ครับใบอนุญาตสิครับ
ทั้งสามคนหยุดก่อนครับ เราจะซื้อมาติดตั้งเองแบบนี้ไม่ได้นะครับเด็กๆ การติดตั้งโซลาร์เซลล์ทุกกรณีที่มีการขนานไฟกับระบบของการไฟฟ้า ต้องทำการขอใบอนุญาตการติดตั้งโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับ
ใบอนุญาต
ใบอนุญาต
คืออะไรเหรอครับ
ใบอนุญาตติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็คือการขออนุญาตจากหน่วยงานราชการ เนื่องจากการติดตั้งโซลาร์เซลล์มีผลกระทบต่อระบบไฟฟ้าของประเทศ และผลกระทบต่อโครงสร้างของอาคาร ดังนั้นการขอใบอนุญาตนี้จึงสำคัญ เพราะจะช่วยให้มั่นใจว่าการติดตั้งนั้นปลอดภัย ถูกกฎหมาย และไม่ทำให้บ้านพัง หรือเกิดอันตรายนั่นเองครับ
โอ้ยยุ่งยากจังเลย
ก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนเองครับ ดังนั้นก่อนติดตั้ง เราต้องยื่นเอกสารให้กับทางหน่วยงานราชการท้องถิ่น เพื่อขออนุญาตก่อสร้างหรือดัดแปลงอาคาร และแจ้งการไฟฟ้าในพื้นที่ จะแจ้งการไฟฟ้านครหลวง หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ และเชื่อมต่อระบบโซลาร์เซลล์กับระบบโครงข่ายไฟฟ้า ขั้นตอนเหล่านี้มีความสำคัญ เพื่อความปลอดภัยและการทำงานที่มีประสิทธิภาพของระบบและทุกๆคนครับ
แล้วทำไมต้องแลกมาม่าติดไล่เลยล่ะครับ
เพราะที่มาม่าใช้เป็นไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้กับโคมไฟอย่างเดียว ไม่จำเป็นต้องขนานไฟเข้ากับระบบของการไฟฟ้า จึงไม่จำเป็นต้องขอใบอนุญาตนั่นเองครับ
โอ้ย ขอโทษครับ ปอนแค่คิดว่าถ้าติดเยอะๆ ค่าไฟจะลดลง
ความจริงแล้วติดตั้งโซลาร์เซลล์เยอะๆ ไม่ได้แปลว่าค่าไฟจะลดลงเสมอไปนะ ถ้าเราใช้ไฟฟ้าแบบเปลืองๆ ค่าไฟก็ยังสูงอยู่ดี แต่ถ้าเรารู้จักใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและฉลาด ค่าไฟก็จะลดลงได้มากมายเลยล่ะครับ
ว้าว เข้าใจแล้วค่ะ
ถ้าทุกคนเข้าใจแล้ว ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ พี่มนุษย์ไฟฟ้า
เหล็กเหล็กมาม่ากลับมาเลี้ยว เจอขนมว้าย
ไปไปกว่า
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
นี่เป็นใบเสร็จค่าติดตั้งทั้งหมดครับคุณนาย
อะไร ว้ายกลับมาคุยกันเหลียวนี้
การขออนุญาตติดตั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคาไว้ใช้เอง จะเรียกว่าการขอจดแจ้งยกเว้น ไม่ต้องขอรับใบอนุญาตผลิตไฟฟ้า เนื่องจากกำลังการผลิตของอินเวอร์เตอร์รวมต่ำกว่า หนึ่งพัน เค วี เอ โดยสำนักงานกกพได้อำนวยความสะดวกในการติดต่อ และยื่นคำขอจดแจ้งยกเว้น ผ่านช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อี อาร์ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นอกจากนี้สามารถปรึกษาเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานกกพประจำเขตทั้ง สิบสาม เขตทั่วประเทศ